โอ้ย มาเอิ้นกูไปสูบปลา หม้อข้าวกูแฮงสิไหม้ ซุมนี่ก็บ่รู้เรื่องรู้ราว มาเอิ้นกูหาสแต็กหยังบ่รู้ โอ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว มาเอาข่อยก่อน อย่าฟ้าวไป มาเอาข่อยก่อน โอ้ย เอาข่อยแน่
ฮะ
เอาข่อยแน่
เอ้า เจ้าเป็นหยังนี่
เอาข่อยแน่
เอาเจ้าแน่
เออ เอาข่อยแน่นี่
โอ้
โอ้ย โอ้ย เอาข่อยแน่ เอาข่อยแน่ โอ้ย
เอาเจ้าแน่บ่
เออ เอาแน่ เอาแน่ เอาข่อยแน่
ไป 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 เร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ
โอ้ย เจ้าเฮ็ดหยังข่อยนี่
เอา มันบ่แม่นจังติ
บ่แม่น เจ้าเฮ็ดหยังข่อยนี่ เจ้ามาเฮ็ดข่อยเฮ็ดหยัง
เอาข่อยแน่ เอาข่อยแน่เนาะ
เอ้า มันบ่แม่นเอาแนวนี้ ข่อยบอกเจ้าเอาข่อยขึ้น
เอาข่อยขึ้นก็คือเอาเจ้าขึ้นจาก
เอาขึ้นข่อยล้มเมื่อกี้นี้ มันบ่แม่นเอาจังซี่ โอ้ย เจ้ามาเฮ็ดหยังข่อยจังซี่นี่ โอ้ย
โอ้ย จักแล้วเนาะ กูก็ไปแล้ว กูไป บักหล่า ไป ไป ไป
เอาหมวกเจ้า
โอ้ เอามาทำไม โอ้ย เว้าแล้ว เว้าบ่ชัด จังซั่นแล้ว เว้าบ่ชัดนั่นน่ะ
คนล้มแทนที่สิเอาเฮาขึ้นซื่อๆ มันเป็นอยากลากเฮาลงป่าเนี่ย
เฮ้ย จักแล้ว บอกบ่ชัดเองเนาะ
โอ้ย บักผีบ้ามึง กูบอกเอากูขึ้น บ่แม่นเอากู โอ้ย มันมาเอากูเฮ็ดหยัง แต่ว่า <laughs> ดีด้วยล่ะ ขาดทุนหรือกำไรวะ กัน นี่มีโบ้
มื้อนี้
โอ้ นม
พ่อซื้อนมเปรี้ยวมาให้ มื้อนี้พ่ออันมีเรื่องเว้า
หยัง
กับแม่หลายเรื่องอยู่เด้
ความเก่าความหลังน่ะ
บ่แล้ว นี่สมัยตอนเป็นเด็กน้อยเห็นไหม เออ มาไฮ่มานานำพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ
โอ้ย เว้าหลายรอบแล้วเรื่องนี้ มาหุบ หาปูหาปลาดิ
เออ เพิ่นนั่น อันนี้เด้ เพิ่นพาเลี้ยงควายลัดป่าลัดทุ่งไปเด้
โอ้
เออ บัดนี้อัน
บ้านๆ เฮาเนาะ
เออ พอเลี้ยงไป ไปฮอดนั่นไหม ไปเจออันนั่น โอ้ย จังว่า ไปละเป็ดจังแบบนั้นไหม
เออ แบบนั้นน่ะ
มองนั่น เห็นบ่เจ้าเห็นบ่
โอ้
เห็น มองนั่น เห็น เป็นเดิ่น เป็นเดิ่น หญ้าดีดีเด้ อันแล้วก็อันนั่นน่ะ
ใส่ ใส่
เห็นบ่
เออ เออ มองโน่นน่ะ
ยายสี ยายสี ยายสี
โอ้ ยายสีตรงนั้น
ยายสีไปเลี้ยงควายนะ ใส่กันบัดนี้
โอ้ เออ หลายเห็นไถมา
เออ ไถมาบ่
ไถมา
ไถ โอ้ รถไถมา รถไถมา เออ บัดนี้อัน เพิ่นพาย่างลัดท่งลัดท่าไปพุ้นเด้ เออ เพื่อสิเลี้ยงควาย เพื่อสิได้จนใหญ่จนฮอดพุ้นเด้ มันละ โอ้ย จั่งใดวะ เอา เดี๋ยว บักหล่าอย่าจับแม่ พ่อสิป้อน
เออ เดี๋ยวพ่อป้อนลูก
เออ เดี๋ยวพ่อป้อน
เคียดแล้ว
บ่เอานำเลย
ลูกข่อยเคียดแล้ว
ว่า
เจ้านั่นน่ะคาแต่เว้าเท่านั้น
โอ้
เดไป เดมา เดไป เดมา จึกจึกจักจัก บ่ให้ลูกข่อยจักเทื่อ เออเด้ จนบ่เชื่อแล้วว่าเจ้าสิให้ลูกข่อยกินนี่ โอ้ย แซ่บบ่ลูก อีพ่อแกล้งเนาะ อีพ่อก็ได้เอ้ย
เคียดก็เป็น
<laughs> เคียดเลย
สิแกล้งแม่ก็บ่ได้ เอาไปกินนำแม่ เอา
มา มา มา
โอ้ย จะเป็นเคียดเป็นได้อยู่นี่ เงือดไหล นิดหน่อยนี่ เคียดเป็นเนี่ย โอ้ย